อ๋อใน วงก็มีนี่หว่า ไม่เป็นไร ไป โอเค หลากหลาย
ซาโต้กล่าวว่า ตุรกี
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมลองทดสอบ เล่นดนตรีชิ้นนี้ลองทดสอบเล่นกีตาร์ ซึ่งผมถือว่าคนที่มีหัวใจในดนตรีนั้นไม่จำเป็นต้องเก่งเสมอไป แล้วก็ไม่จำเป็นแล้วครับท่านครับที่จะต้อง มีบรรพบุรุษหรือมีคนในครอบครัวเป็นนักดนตรีโด่งดัง เพราะสิ่งเหล่านี้ขึ้นจากพรสวรรค์ในการแสวงหาและก็ความมุ่งมั่นตั้งใจเพราะการที่มีดนตรีหัวใจนั้นผมว่าเป็นอารมณ์สุนทรี นะครับ ในวันนี้กับผมอยากให้ท่านผู้ชมได้มาพบกับ ลูกหลาน ของพวกเราคนหนึ่งผมใช้ว่าลูกหลานนะฮะเพราะว่าเขามีศักดิ์เป็นถือว่าเป็นหลานผมก็ได้เป็นลูกของพวกผมลูกของทีมงานผมลูกของเพื่อนผม ที่มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจ ที่จะศึกษาใฝ่ นะครับใฝ่อยากจะเล่นดนตรีให้เก่ง อยากจะเล่นดนตรีเพื่อที่จะ มาเสริมด้านการเรียนจากการเรียนทางด้านสามัญแล้วนะครับ บางท่านอาจสงสัยว่าเอ๊ะคนนี้ลูกใคร คนนี้เป็นเพื่อนของผมเป็นใคร ผมบอกให้ก็ได้เพื่อนผมคนนี้รับรองว่าท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ทางบ้านเนี่ยท่านจะรู้จักเขาดีเขาคือคุณจิ้งจกหรือคุณสุวัฒน์ลีขจรซึ่งลูกสาวเขาคือน้องฟาง นะครับขณะนี้ก็ศึกษาอยู่ที่ไหนอะไรยังไงเดี๋ยวผมจะ เรียนถามให้ท่านได้ทราบอีกครั้งหนึ่งคือหฤทัยลีขจรหรือน้องฟางนั่นเองนะครับเดี๋ยวทางรายการจะพาไปพบน้องฟางซึ่งน้องฟางก็จะมา ขับกล่อมให้เรา ฟังสักหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกัน โอ้เก่งมากครับน้องฟางน้องฟางสวัสดีท่านผู้ชมก่อนครับ น้องฟางครับคุณอาอยากจะถามน้องฟางเหลือเกิน น้องฟางตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
16ค่ะ
16เป็นนางสาวแล้วใช่ไหมครับเป็นนางสาวแล้วน้องฟางตอนนี้เรียนที่ไหนครับ
สาธิตมมสค่ะ
สาธิตมมส
มหาสารคามค่ะ
มหาสารคามเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้าง
สายศิลป์ดนตรีค่ะเป็นพวกเตรียมอุดมดนตรี
สายศิลป์ แต่ว่าเราก็ยังเรียนภาคสามัญในพื้นฐานวิชาสามัญมีอยู่ใช่ไหมครับ
ก็มีอยู่ค่ะ
แล้วคิดยังไงเราถึงอยากจะเข้ามาเรียนสายศิลป์ดนตรีตรงนี้
ก็ชอบดนตรีแหละค่ะ
คุณพ่อเล่นดนตรีไหม
ไม่ค่ะ
เป็นเพราะอะไรนั่นคุณพ่อไม่เคยส่งเสริมหรือส่งเสริมอยู่แต่คุณพ่อไม่เล่นหรือไงฮะ
ก็ตอนแรกเห็นพ่อเปิดดนตรีคลาสสิกให้ฟังก็เลยอยากเล่นเป็นบ้างก็เลยเริ่มเล่นไวโอลินก่อนนะคะ
อ๋อเริ่มเล่นไวโอลินก่อน น้องฟางรู้ไหมครับว่าการที่ นักเรียนนักศึกษา ใช้คำนี้นะครับนักเรียนนักศึกษาหรือในรุ่นของน้องฟางเองก็ดีเนี่ย จะมีหลายคนที่เขา คิดอยากที่จะเล่นดนตรีเป็นเหมือนน้องฟางเนี่ย น้องฟางว่าไอ้สิ่งเหล่านี้จำเป็นไหมเราต้องมีพื้นฐานมาก่อน
ก็ไม่อะค่ะอยู่ที่ว่าจะชอบหรือเปล่า
เราต้องเอาความชอบก่อน ชอบตรงนี้มาจากตรงไหนครับ
ก็สนใจจะเล่นอะไรไหมอะค่ะ
คือเรามีความสนใจส่วนตัวหรือเปล่าไม่ใช่ว่าถูกยัดเยียดถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องถูกยัดเยียดน้องฟางครับดนตรีชิ้นแรกที่น้องฟางเล่นนั่นคืออะไร
ก็ไวโอลินนะคะ
ไวโอลิน ไวโอลินหมายถึงว่าไอตัวเป็นคันชักเนี่ยนะ
ค่ะ
น้องฟางพอที่จะเล่นให้คุณอาฟังสักช่วงหนึ่ง
ก็
เอาไปง่ายๆ
ลองเอาเพลงแบบตะกี้แล้วกันค่ะตะกี้เล่นเป็นเปียโนและคราวนี้เล่นเป็นไวโอลินแล้วนะคะ
เอาเป็นเพลงเดียวกันชื่อเพลงอะไรฮะ
เพลงเดียวกันนะ Can't Help Falling in Love หรือเปล่านี่แหละค่ะของเอวิสนะคะ
ของเอ็นริสนะครับเดี๋ยวคุณอาจะเอาไวโอลินมาให้นะครับ